ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เมืองที่เป็นเหมือนหัวใจของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆ วันนี้ล่ะครับ เราจะพาทุกคนย้อนเวลา กลับไปดูความรุ่งเรืองในอดีตของไทย ไปสำรวจมรดกโลกอยุธยากัน เคยสงสัยกันไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ได้แค่อ่านประวัติศาสตร์จากในหนังสือ แต่เราสามารถเข้าไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ ความรุ่งเรืองของอดีตได้แบบ ด้วยตาของเราเองเลย ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เพราะว่าจุดหมายของเราในวันนี้ก็คืออาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่และทรงอำนาจมาก่อน กรุงศรีอยุธยานั่นเอง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่รุ่งเรืองที่สุดกันก่อนเลย ยุคทองของราชธานีแห่งนี้ การเดินทางของเราเนี่ยจะย้อนกลับมาในช่วงพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยอยุธยาไม่ใช่แค่เมืองหลวงธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี โห นี่เป็นเวลาที่ยาวนานกว่าที่หลาย ๆ ประเทศในยุคปัจจุบันจะถือกำเนิดขึ้นมาซะอีกนะครับ คือมันนานพอที่จะมีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมาถึง สามสิบสาม พระองค์ แล้วก็ได้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เอาไว้ด้วย คือในยุคนั้นนะครับ อยุธยานี้เรียกได้ว่าเป็นมหานครของโลกเลยนะพ่อค้าจากทั่วสารทิศ โปรตุเกส ฮอลันดา จีน เปอร์เซีย เดินทางมาที่นี่กันหมด ไม่ใช่แค่มาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ แต่ยังมาแลกเปลี่ยนความคิด เทคโนโลยี แล้วก็วัฒนธรรมซึ่งกันและกันด้วย เอาละครับ จากความรุ่งเรืองในอดีตเนี่ย เราจะวาร์ปข้ามเวลามาสู่ยุคปัจจุบันกัน เพื่อมาสำรวจร่องรอยของมรดกที่ยังคงหลงเหลือ ให้เราได้เห็นกันอยู่ ความสำคัญระดับโลกของที่นี่เนี่ยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนที่ยูเนสโกประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลก คือมันไม่ใช่แค่การยอมรับว่าซากปรักหักพังพวกนี้สวยงามนะ แต่มันเป็นเหมือนพันธสัญญาเลย ว่าเราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คนทั้งโลกได้มาเรียนรู้ โอเค สำหรับทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาไปชม สี่ ไฮไลท์สำคัญเลย เริ่มตั้งแต่วัดหลวงอย่างวัดพระศรีสรรเพชญ์ไปจนถึงวัดมหาธาตุที่ดูน่าพิศวงมากๆ แล้วก็ไปดูขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในวัดราชบูรณะ และปิดท้ายกันที่ศูนย์กลางอำนาจอย่างพระราชวังโบราณค่ะ มาครับ จุดแรกของเราเราจะพาเข้าไปสู่ใจกลางของอาณาจักรกันเลย ที่นี่ก็คือ วัดพระศรีสรรเพชญ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่วัดธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของพระบรมมหาราชวังเลย คือใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น แล้วก็ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าที่นี่คือศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของอาณาจักร ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ก็คล้ายๆกับมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งนครรัฐวาติกันเลยทีเดียว ไปกันต่อเลยครับ สถานที่ต่อไปเนี่ยมีภาพที่เป็น iconic มากๆ เดินทางไปทั่วโลกเลย แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอยุธยาไปแล้ว นั่นก็คือวัดมหาธาตุครับ และนี่แหละครับ ภาพที่โด่งดังที่สุด เศียรพระพุทธรูปที่ถูกโอบอุ้มอย่างนุ่มนวลด้วยรากของต้นโพ คือไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าเศียรพระท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ ของความศรัทธาที่หยั่งรากลึก ท่ามกลางความเสื่อมสลาย เป็นความงดงามของธรรมชาติกับจิตวิญญาณที่ผสมผสานกันได้แบบลงตัวสุดๆ จุดต่อไปของเรานะครับ จะพาไปไขความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ผืนดินมานานหลายร้อยปี ยินดีต้อนรับสู่วัดราชบูรณะครับ วัดนี้เนี่ยนะครับมาดังเปรี้ยงปร้างเลยก็ตอนปีพศ สองพันห้าร้อย เพราะมีการค้นพบกรุสมบัติขนาดใหญ่มากๆ คือวัดนี้สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ที่สิ้นพระชนม์จากการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กันเอง เพราะฉะนั้นสมบัติที่ค้นพบเนี่ยมันเลยเป็นเครื่องยืนยันถึงความมั่งคั่งที่แบบโอ้โห มหาศาลของอาณาจักรอยุธยาเลย และสถานีสุดท้ายในการทัวร์เชิงประวัติศาสตร์ของเรา เราจะไปกันที่ที่สายใยแห่งอำนาจทั้งหมดเคยไหลมารวมกัน พระราชวังโบราณครับ ที่นี่แหละครับ เคยเป็นศูนย์กลางการบริหารและการปกครองของทั้งอาณาจักร ถึงแม้ว่าวันนี้จะเหลือให้เราเห็นแค่รากฐาน แต่ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามดูนะครับว่า ครั้งหนึ่ง ณ จุดนี้เลย เคยมีกษัตริย์ประทับว่าราชการ แล้วก็ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของผู้คนนับล้าน แต่ว่าคุณค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังซากปรักหักพังที่น่าทึ่งพวกนี้ มันคืออะไรกันแน่ จะว่าไปแล้วก้อนอิฐพวกนี้มันเป็นมากกว่าแค่ซากปรักหักพังนะครับ เราอาจจะมองว่ามันคือห้องสมุดกลางแจ้งขนาดมหึมา ที่ทุกๆชิ้นส่วนเนี่ยกำลังบอกเล่าเรื่องราวจากอดีตให้เราฟังอยู่ คือทุกครั้งที่เรามาที่นี่เนี่ย มันเหมือนเราได้เรียนรู้หลายอย่างซ้อนกันอยู่ หนึ่ง. คือบทเรียนด้านประวัติศาสตร์ สอง. คือการศึกษาเรื่องสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ สาม. คือการได้ซึมซับศิลปะและวัฒนธรรม และ สี่. มันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราเลยครับ ตั้งแต่ระบบชลประทาน ไปจนถึงการวางผังเมือง ทุกอย่างเต็มไปด้วยองค์ความรู้ที่ลึกซึ้งจริง ๆ และพอเราเข้าใจถึงคุณค่าในอดีตแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะส่งต่อมรดกนี้ไปสู่อนาคตได้ยังไง คำตอบนั้นอยู่ในมือของพวกเราทุกคนเลยครับ นั่นก็คือการช่วยกันอนุรักษ์โบราณสถานเหล่านี้อย่างใส่ใจ เพื่อให้แน่ใจว่าพยานแห่งประวัติศาสตร์ที่ทำจากหินเหล่านี้จะไม่เงียบหายไปตลอดกาล เพราะว่าการปกป้องมรดกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การดูแลก้อนอิฐนะ แต่มันคือการปกป้องรากเหง้าและตัวตนของเรา และที่สำคัญคือเป็นการมอบโอกาสให้คนรุ่นหลังได้มาชื่นชมความสำเร็จของบรรพบุรุษ แล้วก็ได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งครับว่า มรดกอันล้ำค่าจากอดีตชิ้นนี้ สุดท้ายแล้วอนาคตของมันอยู่ในมือของใครกันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็คือสิ่งที่เราทุกคนกำลังร่วมกันสร้างขึ้นในทุกๆวันนั่นเองครับ